จางท้องเห็นนไาใตายเกิดถือกำเนิดในวัฏสงสารห่าข้าวเจ้าทั้งหลายได้กระบุติดาตวมเกินต่อท่านทั้งหลายในที่ต่อหน้า

哦，对，我让你看，能不能？